สวัสดีค่ะ พบกับ Channel โซนการ์ด Life on the World
หากจะถามว่าสัตว์นักล่าที่น่ากลัวที่สุดในแอฟริกาคือใคร แน่นอนค่ะว่าคำตอบที่ได้ก็คงจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าเราจะวัดความน่ากลัวจากอะไร ซึ่งถ้าหากเราจะวัดจากความแข็งแกร่ง เราก็อาจจะต้องยกให้กับสิงโตเจ้าป่าที่ทั้งใหญ่โต แข็งแรง และล่ารวมกันเป็นฝูง แต่ถ้าเราจะวัดนะคะจากประสิทธิภาพในการล่าล่ะคะ คุณคิดว่าสัตว์นักล่าชนิดไหน ที่เรียกได้ว่าเป็นสัตว์นักล่าที่มีอัตราความสำเร็จในการล่าสูงที่สุดในแอฟริกา และคำตอบนะคะก็คือหมาป่าแอฟริกา ที่มีอัตราความสำเร็จในการล่าที่สูงถึง 85% เลยทีเดียว เรียกได้ว่าถ้าตกเป็นเหยื่อที่มันหมายตาอยู่แล้วแล้วก็แทบจะหาทางรอดได้ยากจริงๆนะคะ ซึ่งสำหรับหมาป่าแอฟริกานั้น พวกมันออกล่าเหยื่อกันเป็นฝูง และทำงานกันเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพ โดยใช้กลยุทธ์นะคะในการวิ่งไล่ด้วยความเร็วสูง จนทำให้เหยื่อนั้นหมดแรง และกลายมาเป็นอาหารที่แสนโอชะของพวกมัน โดยหมาป่าเหล่านี้จะออกล่าตั้งแต่สัตว์ขนาดเล็ก ไปจนถึงสัตว์ขนาดใหญ่อย่างวิลเดอบีสต์ที่มีน้ำหนักมากกว่าพวกมันถึง 10 เท่า รวมไปถึงสัตว์กินเนื้อนะคะ ชนิดอื่นๆ อย่างไฮยีน่าหรือสิงโตอีกด้วยนะคะ ในขณะที่สัตว์นักล่าอื่นๆ ที่เราคุ้นเคยในแอฟริกา มีอัตราความสำเร็จในการล่าต่ำกว่านี้มาก ยกตัวอย่างนะคะ เช่นเสือชีตามีอัตราการล่าสำเร็จอยู่ที่ 58% เสือดาว 38% และสิงโต 25% ซึ่งเรามักจะมองว่าสิ่งที่อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหาร คือสิ่งที่เก่งกาจที่สุด แข็งแกร่งที่สุด อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าหากว่ากันตามธรรมชาติแล้ว นักล่าที่เก่งที่สุด ไม่ใช่สัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เป็นสัตว์นะคะที่มีอัตราการล่าสำเร็จมากที่สุด หรือหมายความว่าสัตว์ที่รู้ว่าตัวเองจะล่าอะไร และล่ายังไง และสามารถที่จะประเมินกำลังและความสามารถตัวเองได้ดีอีกด้วย ซึ่งไม่ใช่มีแต่แรง หรือพละกำลังเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ หมาป่าแอฟริกาเป็นญาติห่างมากๆของหมาบ้านที่อยู่ในวงเดียวกันนะคะ นั่นก็คือวงสุนัข พวกมันมีวิวัฒนาการแยกกันมาหลายล้านปีมาแล้ว แม้ว่าจะมีความต่าง แต่ความเหมือนกันก็คือความเฉลียวฉลาด แล้วก็ความสามารถในการร่วมล่ากันเป็นฝูงนั่นเอง แน่นอนนะคะว่ามีสัตว์อีกหลายชนิดที่ร่วมล่าเป็นฝูง แต่เอาจริงๆสัตว์พวกนี้ก็สู้หมาป่าแอฟริกาไม่ได้เลย เพราะหมาป่าแอฟริกานะคะมีความสามารถในการสื่อสารอย่างซับซ้อนหรือพูดง่ายๆนะคะ ก็คือพวกมันนะคะไม่ได้เป็นนักล่าอันดับหนึ่ง เพราะความแข็งแกร่งทางกายภาพ แต่เพราะว่าความสามารถทางการสื่อสารและก็ทีมเวิร์ก หรือจะให้พูดง่ายๆนะคะ นั่นก็คือเพราะความฉลาดของพวกมันนั่นเองนะคะ แต่จะฉลาดสักขนาดไหนกันนะ มีงานวิจัยนะคะ พบว่าพวกมันมีความสามารถในการสื่อสารในระดับที่สามารถโหวตกันได้ด้วยนะคะ โดยที่พวกมันจะใช้การจามในการออกความเห็นว่าเคลื่อนที่ไปจากตรงนี้กันเถอะ ซึ่งถ้าจามกันเกินครึ่งฝูง ทั้งฝูงก็จะเคลื่อนที่ตามหลักประชาธิปไตย แม้ว่าพวกมันนะคะจะฉลาดขนาดนี้ แต่ทุกวันนี้พวกมันมีจำนวนเหลือน้อยมากๆ ทั้งโลกนะคะ เหลือหมาป่าแอฟริกาอยู่เพียงแค่ 6,000 กว่าตัวเท่านั้นเอง ซึ่งเหตุผลนะคะก็คือพื้นที่หาอาหารของพวกมันลดน้อยลง เมื่อตัวเมืองขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ไม่แปลกนะคะ ที่ประชากรของพวกมันจะลดลง จากการขาดพื้นที่ทำกิน นี่ยังไม่นับรวมถึงมนุษย์ที่ฆ่าพวกมันนะคะ แม้สัตว์นักล่าที่ว่าฉลาดและเก่งที่สุดแห่งกาฬทวีป ก็ยังต้องพ่ายให้กับมนุษย์อย่างเรานะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ